สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและก็ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนนะครับเด้อ ว้ายตกใจมาเลย มื้อนี้ ขณะนี้เวลา หกโมงกว่าครับพี่น้องหกโมงกับ เกือบทุ่มนึงนะครับ มาเลาะเบิ่งเยี่ยมยาม ถามข่าวทางสำนักงานใน หมู่เก้านะมองกันได้เสื้อพักผ่อน วันนี้น้องลำเพลินที่คันที่ลุงตู่ขับแทนปลาช่อนมามาจอดนี่นะครับ เพราะว่าครูปอว่าเดี๋ยวน้องๆก็จะเอาชุดลงซักนะครับพี่น้อง ชุดลายมือชุดลงซัก บ๊อบบ๊อบแบมแบม ผู้ใดล่ะมานอนอยู่นี่ อ้าวผู้ใดล่ะนี่ ฮะ ผู้ใดมานอนอยู่นี่นี่ คือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเจ้าเป็นผู้ใดนี่ หืม มองนอนผู้ใดล่ะมองนี่ <laughs> โอ้ ทีมงานคอนวอยคนไหนน้อยเนาะฮะ มาบ่ได้มาลักของเขาบ่ ฮะเจ้าคุณจักไผนี่ผมไม่ไผอยู่บางนี่นะ ฮะ โรเบิร์ตบ่ เจ้ามาให้หยังมาหาเล่าบ่ บ่นึกว่ามาลักของลักแขงหยังคุณจักกับเล่าบ่ อยู่ไสบ้านอยู่ไสนี่
เพิ่นสิไปส่งอยู่
เจ้าแม่งอยู่ไสเจ้าเป็นคนไสนี่
บ้านน้องเหนือจ้ะ
บ้านน้องเหนือโอ้คุณจักกับโรเบิร์ต บ่อ้าวฉันนึกว่ามาลักของซะดอก มื้อนี้กับไฟก็ดับเปิดเปิดดับดับเปิดปานไฟเอ็น <laughs> นั่นเลยพี่น้องนี่ โอ้ยดิผีหลอกบ่อย มาไปเบิ่งน้องนางหางเครื่องจังน้อยนะครับ คือเงียบกิ๊บนี่เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่ <laughs> น้องลำเพลิน มื้อนี้วันพระนะครับพี่น้องเนาะโอ้ มื้ออื่นหวยออก ผู้ใดอันฝันดีได้หวยดีตัวใดก็ส่งซีกส่งซักกันนะครับพี่น้องเด้อ เพื่อจะร่ำได้รวยนะครับ แสดงว่าทีมงานใน ประดับนี่เดือนโรเบิร์ตคนหนึ่งอ้าวพี่เอ็ม ไม่ได้เมื่อบ้านบ่
บ่ครับ
อยู่จะคนอยู่นี่
อยู่สอง
สองกับโรเบิร์ตอีกคนหนึ่งเป็นสาม
สาม
คนอื่นกลับบ่
คืนกลับเลย
รถพญานาคอีสานที่ว่าครับนะเล่าเมื่อน้ำบ่
มอจอดอยู่โดมครับ
เล่าเมื่อจากไหนป่ะนี่
เมื่อเมื่อเมื่อหนังเล่นเมื่อมอไซค์ว่า
โอ้ อันนั้นเดซัน มันไผได้คือเหลือสามประดับ เจอกับประกับมาเที่ยว
บ่
เหมือนละงั้นนะ
เบิดตัวยังสิเกี่ยง้มาไหม
โอ เอาไปเฮ็ดหยังเหมือนไปเหมือนว่าเนี่ย
ลงเขาก็เข้าบัญชีไปก็ไปซื้อโทรศัพท์เด้
ซื้อโทรศัพท์ใหม่โอ้
ตายห่าเลย
เครื่องเก่าพังซื้อเครื่องใหม่โอ้ดีใจนะครับ ทีมงานครับได้เงินได้ทองมากอ่ะ
ตัวไม่ได้ตัวนะ
ฮะ
ตัวไม่ได้นะ
ออกใหม่เลยบ่โอ้สุดยอดแล้วไหนล่ะ
ห้าพันนึงวะ
วีโว่บ่
วีโว่ วายยี่สิบสองเอส
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับโอ้ดีใจนำดีใจนำเฮ็ดงานแล้วก็ได้เงินได้ทองอ่ะซื้อหลังซื้อนี่นะครับเนาะ ส่งกลับบ้านแน่เก็บแน่ อ่ะ นอนอยู่นี่จะคนก่อน
สองสองคนคนหยิบ
สองคน โอ้ยยิ้ม พ่อจะหนุ่ยเด้
นี่เนี่ยไปสุรินทร์
โอ้กลับบ้าน
บ่ไปเฮ็ดหยังบ่พยาบาลเห็นไปนะ
บอก เนาะ ผู้ใดล่ะบัดนี้ ซาร่า โอ้นึกว่าผู้สาวทางไหนแม่ อ้าวน้องเคนดี้ด้วยเหรอโอ้ไม่ได้กลับบ้านเหรอน้องเคนดี้
ค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านเหรอ
ไม่ได้ครับค่ะ
บ่
เข้ากล้องก่อน
เออโอ้สวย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 ว่ะ
วันหยุดชื่อ
ผู้บ่าว
อาหารมากักตุนอยู่
อ่า เอฟ ซี จากสิงคโปร์ว่าเดี๋ยวจะทำพวงมาลัยให้เด้อสมัย
โอ้ ยเห็นเราดูแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
เออโอ้สวยสวยวันนี้สวยมากเลยดิ กินข้าวกับอะไรวันนี้
แต่ย่ำมากค่ะ
โอ้ไป
มาได้ค่ะพี่หน่อย
ไปตลาดดิบ่
นี่หน้าโลตัสค่ะ ที่ไม่ได้ออกไปไซแล้วนะ
เออ งามก็แต่งหน้าได้เลยหน้าตาสดๆเลยเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเลย
เขียนคิวอยู่
สุดยอดสุดยอด โอ้รถเขาไม่เห็นอย่างนอกบ่เนี่ย โดดซ่วมบ่เนี่ย ซาร่า ไม่ไปหาผู้บ่าวเหรอ
อะไรนะ
ไม่ไปหาผู้บ่าวเหรอ
โอ้ยหนูไม่มีหรอก
เอา ทำไมไม่มี
ค่ะ
เขาก็ว่าซาร่ามีผู้บ่าวเยอะ
โอ้ยไม่มี
บ้า โอ้คนมาดูดซ่วม โอ้กินแห้งแต่ว่าห้าสิออก ว่าไงครับป๋าสวัสดีครับ
ครับ
เอาไม่ได้กลับบ้านเหรอ
ไม่ได้กลับ
อยู่บริการบริหารงานอยู่นี่ป่ะ
บริการบริการพวก service
โอ้ได้ได้ดึงเข้าทางมากับข้าวไหมเนี่ย
ทำอยู่
โอ้สุดยอดสุดยอด พรุ่งนี้พรุ่งนี้หวยออกนะ
ยัน พรุ่งนี้ไม่ออก
มีตัวไหนตัวดีๆก็เอานั่นเลยนะ ห้อง
เอา
ห้องน้ำเต็มบ่
เอาน้ำเต็มมันสูบมันก็ลงเลยมั้ย มันก็ลง
เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขณะนี้เวลา เหลือสิบนาทีสิบเก้านาฬิกา
โอ้ อีกเสียงที่ทุ่มหนึ่งอ้าวแม่บุญอย่าลืมฝันเลขฝันหวยนะงวดนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่ลืมค่ะ
นึกว่ากลับบ้านแล้ว
ไม่ได้กลับค่ะอยู่อยู่นี่ค่ะทำกับข้าวลูกๆอยู่
ปายุทธล่ะ
อายุก็ไม่กลับ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่บ้านแค่แค่นี้ยังไม่ได้กลับไง
เอาเอานอนนี่เหรอ ปายุทธนะ
ยังไม่ได้กลับหลังคา
หมายถึงยังไงไม่เข้าใจความหมายไม่กลับหลังคา
กลับบ้านใช่ไหมเอาไม่ยังไม่ได้หลังคามาลงพื้นยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
งง
โอ้งงงงงง
เอออย่างเงี้ย
สรุปสรุปแล้ว <laughs> ตายยังดูงงเลย
ลุงตู่กินข้าวยัง
ฮะ
เราจะโทรบอกให้มาเอานี่กินกับข้าวนะ
เอาอะไรกิน กำลังจะทำกับข้าวอยู่
เอาไปกินไหมล่ะ
อะไรล่ะ
ให้มา
แซ่บไหม
โทรถามได้ว่าแซ่บไหมกลับบ้านเลยป่าถามคนนี้ป่า
อะไรล่ะปลาแดกหรืออะไร
โทรเขาเป๊ะอยู่แล้ว แม่ครัวสาวน้อยเขาเป๊ะอยู่แล้ว
เออ โอ้แสดงว่าโรเบิร์ตข่าวกองมั่วนี่ว่าไม่มีแม่ครัวทำกับข้าวนี่
โธ่
โอ้ออกหน่อไม้
โธ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
่ บอกว่าเขาเป๊ะอยู่แล้วไหมคะ
แสดงว่าแสดงว่าพรุ่งนี้ก็มีข้าวเหนียวอยู่ใช่ไหม
นี่
โอ้เดี๋ยวลุงตู่จะมาเอาข้าวเหนียวนี่นะไม่ต้องนึ่ง
แต่แต่อย่ามาแต่เช้านะ
ครับครับครับ
อย่านึ่งบ่ายๆนะลุงตู่เพราะว่า ให้ทำให้มีส้มตำตั้งไว้แล้วก็มีนึ่งข้าวแหละแต่ว่านึ่งข้าวตอนบ่ายแต่กับข้าวมาทำตอนเย็น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
จ้ะถ้ามาแต่เช้าจำจำไม่ได้ข้าว
ครับผมครับผม
ตอนนี้ก็มีอยู่ร้อนๆตอนนี้มีนะ
โอ้สุดยอดสุดยอด ครับครับ
ข้าวมี
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จค่อยเอาครับ
จ้าจ้า ครับ
นอนไหนนี่นอนไหนนี่
นอนบ้านแท่นนู้นแหละ
โอ้แต่
จะไปแล้ว
ทำเสร็จแล้วก็กลับ
พ่อ จ้าพ่อสงกรานต์โทรมาบอกว่าให้ดูหน่อยเขาจะมาสูบส้วมก็เลยอยู่
แล้วก็มาใหม่ อ๋อครับครับครับ
ไม่งั้นทำเสร็จไปแล้วพ่อแกบอกให้อยู่ดูหน่อย เมื่อเช้ามาเขา
บ้านบ้านแท่นคือบ้านนั่นพ่อยุทธหรอพยุทธหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดสุดยอด
อยู่ดูก่อน
โอ้ยอยากถูกหวยพวกนี้ด้วยเนาะ <laughs> ซื้อตัวไหนดีเนาะอยู่เนาะ นี่โรงครัวครับโรงครัวเดี๋ยวก็ได้ย้ายใหม่ได้เนาะเดี๋ยวก็ไปทางนู้นนะทำเสร็จเนาะ
อ่า ใกล้จะเสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้ว อืม
เดี๋ยวจะมาของนี้รู้หรอของนี้รู้หรอ
ฮะ เบื้องบรรยากาศสี่ทุ่มหนึ่งเลยพี่น้องเงียบเงียบเหงาครับวันนี้ครับ เรานะฮะเครื่องกลับบ้านบางส่วนแล้วครับ
ลูกๆไปเที่ยวงานไหมกัน
ฮะ
เที่ยวงานไหมกันลูกๆขอนแก่นไง
ที่ไหน ขอนแก่นวะอ๋อมีงานไหม
จ้า คืนนี้เป็นที่สอง
มีคอนเสิร์ตอะไรไหม
ก็ต้องมีสิลุงตู่งานประจำปีงานไหมขอนแก่นนะ
ปฐมหรือว่าอะไร มีปฐมหรือว่าอะไร
ไม่รู้ว่ามีอะไรวันเนี้ยเพราะว่าคืนนี้คืนที่สองละ
แต่ว่ามีอยู่ อืม
จ้า ไปกันเยอะอยู่
ไม่บุญไม่ไปเหรอ
แล้วคุณไม่ไปอะค่ะ
<laughs>
ไปคนเยอะแยะไม่สะดวก
เออ วันพระได้ไหมครับ วันพระได้ไหมนะ
<laughs> วันนี้วันพระ
ใครมีเสียงดีๆระวังกันดีๆนะ <laughs> วันพระได้ไหมนะฟันดีๆนะ
ให้มาเถอะมาบอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาถามเลข
จ้าจ้า
ครับผมขอบคุณครับ
จ้า
อืม โอ้ย ของน้ำเต็มพี่น้องมาดูส่วมกินกู้ปีบครับครับ หนูไปเที่ยวงานไหมวันนี้
งาน
เอาชื่ออะไรขึ้นหน้าตาดีเธอนี่นะ
ซันนี่ค่ะ
ซันนี่เหรอเป็นทางเครื่องแดนเซอร์สาวน้อยเนี่ยบอกว้าหน้าตาดีป่านนี้มันคือไม่ไม่เคยเห็นว่ะ
มาใหม่ค่ะเพิ่งมา
มา มาใหม่เหรอโอ้สุดยอดสุดยอดว่ะถ้าแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยโอ้ยิ่งสวยได้เนี่ย คมคมคม สุดยอดสุดยอดสุดยอดน้องซันนี่ครับเดี๋ยวครับ อ๋อ เลิกครับกินแห้งอีกดี พอพงครับบริหารงานเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนช่วงนี้ครับ ลุงตู่ขอออกไปก่อนจะหน่อยครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับความเคลื่อนไหวนะครับเด้อของทีมงานสาวน้อยพี่น้อง อ้าว อันนี้เป็นทีมงานนั่นไม่ใช่เหรอเนี่ย ทีมงานช่างไฟไม่ใช่เหรอเนี่ย
มัน ครับผมออกนะครับไม่เฮ็ดนะ costume ครับ
โอ้จะเป็นคอตูม
ครับ
มันว่างบ่
ครับอยู่ที่อยู่ที่บ้านครับ
เขา คุยกับคุณเอหรือยัง
อะไรนะครับ
คุยกับคุณเอหรือยัง
คุยแล้วครับ
คุณเอบอกว่าโอเคใช่ไหมโอ้สุดยอดสุดยอดเลย
โอเคครับ
เพราะแต่ก่อนเห็นไปกับช่างไฟลูกน้องแซมใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อชื่ออะไรนะ
พาครับ
ฮะ
พา
ชื่อปา
พา
พาโอ้อ่าโอเคโอเคโอเค นอนไหนเนี่ย
นอนนี่ครับ
อ่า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  โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับพี่น้อง ตอนนี้เดือนเต็มดวงดวงเต็มเดือนนะครับ ระเบิด นี่เขากำลังระเบิดใช่คือว่าไม่คั่วไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ตัวได้นี่ผู้เข้าฮ้อนๆแล้วก็มกละไม้อีกต่างหาก
บอกว่าเสือเขามาบ่ไปบ่ฮู้เนาะบ่บ่ได้ไปคั่วเทียนเนาะ
เออ เพิ่นว่าสิเฮ็ดช่วงบ่ายๆเด้อตอนเช้าบ่ได้เฮ็ดดอก ช่วงบ่ายๆเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวแล้วก็นึ่งข้าวไว้ให้
ช่วงช่วงช่วงไหนก่อน
บ่ายๆ
บ๊ายบาย
เอ่อตอนเช้าคือว่าหาคันหิวก็ หาซื้อกินก่อนแต่ว่าส่วนมากเขาก็ตื่นสายอยู่แล้วนะ
แม่นของเจ้าเขาตื่นสายแล้ว
ตื่นสายเฮ็ดตอนเช้าก็บ่มีคนกินคือเก่าล่ะ
แม่น
โอ้ได้โทรศัพท์ใหม่สุดยอดเลย ระเบิดได้ซื้อแล้วบ่
เครื่องเก่าก็แห้งแล้ว
อืม <laughs> เกิดเก่าเฮ็ดแล้ว โอ้พอยิ้มบ่มีผู้สาวมาหาเลยเนาะ ปกติแต่เงินออกจะหมดแต่ได้ปกติพี่น้องมื้อนี้คือเหลือวะนี่
ไม่เหลือหรอก
ครูเบิ่งเงินนำลาวโอ้จกว่าเออยังเหลือพันกว่าบาทเออสุดยอดสุดยอดอยู่ครับ พอแล้วมาเงียบเก็บครับเมนูนี่ มิดซอยม้อยอยู่ครับนี่ อ้าว สำหรับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยตอนนี้กระทุ่มหนึงนะครับพี่น้องไม่มีหยังเหตุการณ์หยังครับสงบเงียบครับพี่น้อง เดี๋ยวไอ้ มื้ออื่นสิเป็นจังไดจังรายงานให้เบิ่งอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มื้ออื่นนี่ก็หวยออกก็ให้พี่น้อง อ่า ถูกหวยนั่นแหละครับดวงดีก็ถูกหวยสุขุสุขคนนั่นแหละพี่น้องร่ำรวยนะครับเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับอืม เฮงๆปังๆรวยๆสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงครับ สบายดีสุขุสุขคนพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ